ไม่ใช่โรคโลกนี้โรคภัยไข้เจ็บมันมีโรคกายกับโรคจิต โรคกายรักษาด้วยมีหมอมีพยาบาลมียา มียาบำรุงมีการผ่าตัด มีการกินยา ไอ้นี่คือโรคกาย บางคนก็อาจจะเป็น บางคนนี้ไม่10 ปี20 ปี50 ปีไม่เคยเป็นโรคภัยไข้เจ็บเลย ในครั้งพุทธเจ้าก็มีภิกษุรูปหนึ่ง ท่านไม่เคยเป็นโรคภัยไข้เจ็บเลยท่านว่าตั้งแต่เกิดมา80 ปีจำได้ว่า ฉันสมอสองลูก เพราะมันไม่ถ่ายท้องอืด เท่านั้นเอง ไม่เคยจำได้เลยใน80 ปีว่าเคยเป็นโรคภัยไข้เจ็บมีอยู่องค์เดียว นอกนั้นไม่ใช่ แม้พุทธเจ้าของเราก็โรคภัยไข้เจ็บสารพัดอย่าง โรคลมในพระอุทรโรคลมในท้อง แล้วตอนสุดท้ายก่อนจะนิพพานก็เป็นโรค ปักขันธิกาพาธ ก็คือโรคบิดนี่แหละ โรคบิดก็คือโรคอหิวาโรคหานี่แหละพุทธเจ้าก็คือโรคนี้ เพราะอินเดียมันสกปรกแมลงวันเป็นเชื้อพาหะนำโรคอหิวาตกโรค ที่ใช้คำว่าพระบังโคลนเป็นโลหิตคือถ่ายเป็นโลหิต ถ้าคนเป็นโรคบิดรุ่นเก่าจะรู้ว่ามีเลือดผสมกับมูกเลือดออกมาด้วย นี่ถือว่ารุนแรงมากสมัยเก่า ต้องย้ายบ้านหนีบ้านกันทีเดียวบ้านร้างเรียกหากิน นี่คือโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ไม่ใช่เพิ่งมาเกิดมันเกิดมานานแล้วพร้อมกับคน โรคภัยไข้เจ็บมีมาพร้อมกับมีคนเกิดสัตว์เกิดจะต้องมีโรคภัยไข้เจ็บทั้งนั้น ท่านถึงว่าไม่มีอโรคาพยปรมาลาภากั้นไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ คนมีโรคภัยไข้เจ็บไม่ถือว่าเป็นลาภ โรคภัยไข้เจ็บคนที่ไม่มีที่ไม่เป็นนะช่างยากนะ ส่วนมากมันเป็นแล้วพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้ว่าอย่างไรสอนให้รู้ว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจากโรคความเจ็บไข้ไปมิได้ ท่านให้มองเห็นเป็นธรรมดา ไม่ได้มองว่ามันพิสดารอะไรแล้วมันแปลกประหลาดอะไรแล้ว ถ้ายอมรับว่าเป็นธรรมดาได้มันใจมันก็เบาระดับหนึ่ง มันก็ยอมรับความจริงได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้ายอมรับความจริงไม่ได้อย่าไปโวยวายใส่หมอที่ว่าตะกี้นี้ เขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เขาคิดว่าหมอเป็นเทวดาจะบันดาลให้เขาบังคับให้หมอทำให้หายได้ เพราะเขาไม่รู้ความจริงว่ามันเป็นธรรมดา เพราะโรคก็เหมือนกันนะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บดังนี้ โรคภัยไข้เจ็บบางอย่างรักษาจึงหายไม่รักษาไม่หาย โรคภัยไข้เจ็บบางอย่างไม่ต้องรักษามันหายเอง โรคภัยไข้เจ็บบางอย่างรักษาก็ตายไม่รักษาก็ตาย นี่พระพุทธเจ้าท่านจะบอกเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเอาไว้เสร็จ สมบูรณ์แล้ว บางอย่างต้องรักษาไม่หายไม่ต้องรักษาจึงหายไม่รักษาไม่หายบางอย่างไม่ต้องรักษามันหายเอง มันมีภูมิคุ้มกันขึ้นมามันหายของมันเอง มันสร้างซ่อมแซมมันก็หายของมันได้มันเป็นได้มันก็หายของมันได้นี่คือโรคภัยที่หายเอง แต่โรคบางอย่างรักษาก็ตายไม่รักษาก็ตาย อันนี้คือความจริง ถ้าเราไม่เข้าใจความจริงเช่นนี้แล้วก็จะทุกข์ มันมีสามอย่างนี่มันต้องออกมาสามหน้านี่แหละไม่เกินกว่านี้ คราวนี้มนุษย์เกิดโรคภัยไข้เจ็บจะทำไงต้องรักษาไปตามอาการ แต่ก็ต้องเตรียมใจไว้บางอย่างมันรักษาก็ตายไม่รักษาก็ตาย ไม่รักษามันก็หายเอง ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ยอมรับความจริงว่าโรคภัยไข้เจ็บมันจะอยู่กับคนนี่แหละ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง มันจะต้องมาแน่นอนเลยโรคภัยไข้เจ็บ ปวดหัวเป็นท้องเจ็บท้องปวดหัวเป็นไข้เป็นหวัด เบาหวานความดันหัวใจโรคเกาต์ โรคมะเร็ง รังแห่งโรคคือร่างกายนี้ ร่างกายเป็นรังของโรคภัยไข้เจ็บ เลือดจางโลหิตจางห่อเหี่ยว สลึมสลือโรคภัยไข้เจ็บทั้งนั้นเส้นเลือดตีบตันแตก นี่ก็โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมด คราวนี้โรคทางกายรู้แล้วรักษาไปตามอาการนั้นพอชะลอบรรเทา โดยยาบรรเทา แต่โรคหนึ่งที่ ต้องรักษาคือโรคใจ โรคใจนี้หมอก็รักษาไม่ได้เพราะหมอก็เป็น โรคใจที่วันหนึ่งขี้อิจฉาขี้ริษยาขี้น้อยเนื้อต่ำใจท้อแท้หดหู่ห่อเหี่ยว ตะกูมตะกามตะกะนี่โรคทั้งหมดเลยโรคใจทั้งหมด โรคใจตะกูมตะกามตะกะ โรควิตกโรคกังวลโรคหวงโรคห่วง โรคทุรนทุรายโรครักโรคชังโรคเบื่อหน่าย โรคท้อแท้โรคอ่อนแอโรคริษยาโรคพยาบาทโรคอาฆาตโรคยอกจองเวรโรคใจเนี่ย คนจะเว้นขาดจากมันชั่วขณะจิตไม่ได้เลย โรคทางกาย10 ปี20 ปี30 ปี50 ปีบางคนไม่เป็นโรคอะไรเลยแต่โรคใจจะต้องเป็นทุกคนเป็นทุกขณะ อยู่เฉยๆก็กังวลอยู่เฉยๆก็วุ่นวายอยู่เฉยๆก็ฟุ้งซ่านอยู่สงสัยก็สงสัยอยู่เฉยๆก็ห่อเหี่ยวหดหู่ อยู่เฉยๆก็ทะเยอทะยาน อยู่เฉยๆก็น้อยเนื้อต่ำใจไม่ได้สมอยาก อยู่เฉย ก็หาเรื่องจนได้ หาเรื่องจนมีเรื่องคือโรคใจจะต้องเป็นทุกคน ใจที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บจะรักษาแบบไหนอ่ะ บางคนก็รักษาแบบให้หมอดู สะเดาะเคราะห์ต่ออายุตัดกรรมตัดเวร เนี่ยบางคนก็ไปเที่ยวโทษดวงโชคชะตาราศี แต่เขาไม่เข้าใจว่าโทษถ้าไม่เกิดโรคใจคือตัณหา ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดโรคใจความอยากเป็นเหตุให้เกิดโรคใจ อยากพอไม่ได้สมอยากเขาผิดหวังเป็นทุกข์ เพราะเขาได้สมอยากเขาอิ่มเอมเป็นสุขแต่กังวลอีกแหละในสิ่งที่ได้มาอีก ได้มาสมอยากก็หวงห่วงกังวลวิตกเร่าร้อนทุรนทุรายต้องคุ้มครองปกป้องรักษา เขาจะนอนไม่หลับ เพราะต้องหวงต้องห่วงในสิ่งที่เขาได้มาเป็นโรคหวงโรคห่วงโรคบ้าสมบัติ โรคหวงสมบัติเหมือนมีดีก็หวงดีแบกดีหลงดีถือดีอวดดี อยากจะให้ดีมันอยู่นานๆหรือจะเอาดีไปเทียบกับคนอื่นคนอื่นก็ทำนิดเดียวเขาก็ได้ดีเองทำมากๆไม่เห็นดี น้อยเนื้อต่ำใจ ไอ้นี่คือโรคใจ โรคใจอยู่เฉยๆมันก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นโรคซึม ซึม อยู่นั่นแหละ ซึมเศร้าเหงาหงอยห่อเหี่ยวหดหู่เคิบเคลิ้ม เบื่อหน่ายท้อแท้อ่อนแอนี่คือโรคใจ ถ้าทะยานอยาก ทะยานอยากก็คือโรคใจ อยากได้มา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 โรคใจอีกโรคใจนี่เป็นมากมายนะ คนในโลกนี้ที่ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บทางกายพอมีอยู่บ้างแต่โรคทางใจที่จะ ไม่มี ชั่วขณะจิตหนึ่งไม่ได้เลย มันจะต้องเป็นอยู่ได้หาเรื่องจนได้ อยู่เฉยไม่ได้ โรคใจจึงเป็นโรคที่ร้ายแรงมากกว่าโรคกาย บางคนร่างกายยังดีๆอยู่เครียดจนฆ่าตัวตาย เครียดจงหาไปฆ่าผู้หญิงฆ่าผู้ชาย ไปตามฆ่าผัวฆ่าเมียฆ่าลูกฆ่าสาวฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าสารพัดอย่าง อย่างปูตินเป็นโรคจิต โรคจิตอำนาจบาดใหญ่ไปสั่งฆ่ายูเครนบุกยูเครน โรคหึงหวงห่วงอะไรมึงจะนอกใจกูใช่ไหมมึงจะไปอยู่กับนาโต้ใช่ไหม กูหึงหวงมึงมึงต้องเป็นคนของกูนะมึงอยู่ใกล้กูมึงต้องเป็นของกูนะ นี่ก็เหมือนผัวเมียกันที่หึงหวงกันนี่แหละ ปูตินก็เป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง โรคจิตที่รักษาไม่ได้เหมือนโรคบ้าอำนาจ บ้าอำนาจเหมือนผัวบ้าอำนาจเมียบ้าอำนาจลูกบ้าอำนาจนายกบ้าอำนาจ คนบ้าอำนาจเนี่ยเป็นโรคร้ายที่สุดซึ่งเสพติด โรคบ้า อำนาจบาดใหญ่ใครแตะต้องไม่ได้ตาเขียวตาแดงหัวเหี่ยวหัวแดงน่ะมันโรคบ้าอำนาจ โรคนี้รักษายากที่สุด โรงพยาบาลบ้าก็รักษาไม่ได้ เพราะมันโรคบ้าอำนาจ อยู่ด้วยกันก็แสดงอำนาจบาดใหญ่ใส่กัน ผัวแสดงใส่เมียเมียแสดงใส่ผัวอำนาจบาดใหญ่นี่โรคร้ายที่สุด และนอนไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับทุกงุดหงิดเพราะผู้แพ้ผู้ชนะย่อมก่อเวรผู้แพ้นอนเป็นทุกข์ เราแพ้เขา นอนเป็นทุกข์เขาชนะก่อเวร โรคใจเนี่ยเป็นโรคที่ร้ายแรงที่ ถ้ารักษาโรคใจไม่ได้โลกจะหาความสงบสุขไม่ได้เลย จะต้องทุรนทุรายอยู่ตลอดมีเงินก็ไม่มีความสุขมีบ้านก็ไม่มีความสุขมีรถก็ไม่มีความสุข เพราะดัชนีชี้วัดความสุขมันไม่ใช่สิ่งเหล่านั้น มันอยู่ที่ว่าเขาเป็นโรคใจหรือไม่ โรคใจที่ไม่พอไม่พอใจไม่เต็มใจไม่อุ่นใจไม่ชื่นใจไม่เย็นใจไม่ได้อย่างใจ นี่คือโรคร้ายที่สุดเลย เพราะว่าไม่มีอะไรที่ได้สมอยากไปทุกอย่างถ้าเขาหวังก็เตรียมตัวผิดหวังเขาไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่เขาหวังมันจะต้องผิดหวัง หวังก็เป็นทุกข์ ไม่หวังก็เป็นทุกข์ สมหวังก็เป็นทุกข์สมหวังเป็นทุกข์อย่างไรเป็นทุกข์เพราะต้องหวงห่วงในสิ่งที่ได้มา ต้องยึดมั่นถือมั่นต้องกังวลต้องวิตกต้องป้องกันต้องหวงแหนนี่คือโรคใจ โรคใจเมื่อเกิดมากๆมากๆมากๆขึ้นเนี่ย ความดันสูงอ่ะดันทุรังสูง ดันทุรังสูง ยึดถือสูง อึดอัดขัดเคืองขัดข้องอยู่ในใจตลอดกาล โรคใจถ้าเราไม่รู้จักว่ามันเป็นโรคใจเนี่ยเราจะไปเสพกับมัน ไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันไม่ใช่ของเรามันมาอาศัยแล้วก็ไป แต่เราเข้าใจโรคภัยไข้เจ็บเป็นของเรา โรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่ของใครเป็นของมาอาศัยร่างกายอยู่ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจากโรคความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มันเป็นธรรมดาโรคใจก็เป็นธรรมดาโรคกายก็เป็นธรรมดา รักษาไปตามอาการดูแลไปตามอาการโรคใจถ้ารู้ว่าได้มาแล้วเป็นทุกข์แล้วได้มาทำไม ถือแล้วเป็นทุกข์แล้วถือทำไม อยากแล้วเป็นทุกข์อยากทำไม ฟุ้งซ่านเป็นทุกข์ฟุ้งซ่านทำไม คิดมากเป็นทุกข์คิดทำไม หวงห่วงเป็นทุกข์หวงห่วงทำไม ก็ถามมันอย่างนี้ ถ้าเป็นพนักงานสอบสวนเขาก็จะหาเหตุว่าแกไปทำทุกข์เพราะอะไร แกมีทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะห่วง ทุกข์เพราะหวงทุกข์เพราะว่าปรารถนา อยากให้ลูกได้สมอยากลูกไม่ได้สมอยากผัวไม่ได้สมอยาก เราอยากให้ผัวได้สมอยากเพราะผัวไม่ได้สมอยากก็เป็นทุกข์ ลูกไม่ได้สมอยากก็เป็นทุกข์แปลว่าความอยากนั่นเองอะละความอยากจะได้เป็นสุข ถ้าละความอยากของเราไม่ได้เป็นทุกข์ อยากให้มันเป็นมันไม่เป็นอย่างใจก็เป็นทุกข์ อยากให้เขามาเข้าใจเขาไม่เข้าใจก็เป็นทุกข์ ละความอยากได้ก็ไม่ทุกข์ ก็รู้ว่ามันมาอย่างไรไอ้โรคนี้มันมาสาวหาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บโรคใจ หรือห่อเหี่ยวหดหู่ทำไมถึงห่อเหี่ยวหดหู่ เพราะไม่มีใครเข้าใจ และตัวเองก็ไม่เข้าใจใครใครก็ไม่เข้าใจเขา เขาอยู่ในโลกคนหมดประเทศ เกือบ70 ล้านประเทศไทยแต่ไม่มีใครเข้าใจเขาแม้แต่คนเดียว ไม่มีคนอยู่ในใจเขาแม้แต่คนเดียวเขาเป็นโรคหดหู่ห่อเหี่ยว ถ้ามีคนเข้าใจเขาบ้างเขาคุยได้ระบายบ้าง รู้สึกยังมีคนเข้าใจเรานะ บางทีอยู่ด้วยกันตั้งนานยังไม่เข้าใจกัน เป็นผัวเมียกันอยู่ตั้งนานก็ยังไม่เข้าใจกันเป็นลูกเต้าอยู่ตั้งนานไม่เข้าใจกัน ไม่อยู่ในใจกันและกันแล้วมันอยู่นอกใจแล้ว นี่คือโรคนอกใจกันและกัน โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่นอกใจกัน ไม่เข้าใจกันไม่เห็นใจกัน ไม่เอาใจกันไม่รู้จักใจกัน ไม่รู้จักถนอมใจกัน เป็นทุกข์ คราวนี้จิตมันโหยหาดิ โหยโหยโหยแล้วไม่รู้เป็นโรคเลยนะโรคโหยหา โหยหาความเข้าใจจากคนอื่นโหยหาความรักจากคนอื่นโหยหาความเห็นใจจากคนอื่น แล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจเพราะเขาไม่เอาใจน้อยใจเสียใจทุกข์ใจ น้ำตาตกในอยู่คนเดียวคือโรคจิตโรคจิตที่อุปายาสะคับแค้นใจที่คนไม่เข้าใจ คนไม่เห็นใจ แล้วเขาเอาไฟไปเผาตัวเขาเอง เกิดน้อยเนื้อต่ำใจ ถามว่าจะเป็นโรคอะไรเดี๋ยวนี้อ๋อโรคน้อยใจ แล้วใจจะต้องการอะไร ให้คนมาเข้าใจถ้าคนไปเข้าใจอยู่ในใจเจ้ามากๆเจ้าเป็นทุกข์ไหมทุกข์อีกแหละ คนมาเข้าใจอยู่ในใจฉันมากๆฉันก็เป็นทุกข์เพราะกลัวเขาจะเป็นอื่นไป เหมือนรัสเซียที่มันกลัวยูเครนเนี่ย มันกลัวจะ แปลงจากมันไปสู่ อเมริกาพวกนาโต้ นี่มันก็เลยเป็นโรคอะไร เขาเรียก โรคหึงโรคหวงโรคห่วงโรคอะไรโรคยึดถือ เห็นไหมเป็นมากไหมเราเป็นไหมเดี๋ยวนี้ เราก็เป็น ได้อะไรมาก็หวงก็ห่วงก็ยึดก็ถือ พอเขาไม่ได้อย่างใจ เขาจะแปลงเป็นอื่นเราก็เครียด นี่คือโรคใจ โรคใจนี่ต้องครอบงำไว้อยู่ในอำนาจ ใช้อำนาจบาตรใหญ่ เราอยากอยู่ใต้อำนาจเขาอยากอำนาจอะไรอำนาจรักเขาเนี่ย อำนาจที่ไปรักเขา ไปหลงเขาไปหวงเขาไปห่วงเขาไปกังวลกับเขา แล้วเขาก็ไม่เข้าใจเราอีกว่าเรารักเราหวงเขาเป็นเจ้าชีวิตฉันนะ เหมือนไอ้โลมันเป็นเจ้าชีวิตไอ้นนท์มากๆห่วงมันมากๆรักมันมากๆห่วงมันมากๆจี้ชัยมันมากๆ เป็นโรคบ้าเขานี่ โรคอยากได้ พอไม่ได้สมอยากก็เป็นทุกข์ แล้วก็เข้าใจว่าเราดีของเราแหละไปเจ้ากี้เจ้าการชีวิตมัน มันก็อยากเป็นอิสระ ไอ้เราก็อยากให้มันอยู่ในอำนาจเรา ไปบังคับให้มันได้ดังใจอยากของเราพอไม่ได้สมอยากก็เป็นทุกข์มันไม่เชื่อไม่ฟังไม่รับผิดชอบอุตส่าห์สอนดีๆมัน น้อยเนื้อต่ำใจอีก เฮ้ย รู้อย่างนี้กูกลับบ้านกูดีกว่าหนีไปบวชแม่งเถอะไป บวชก็ไม่กล้าบวชอีก กลัวเขาเอาเมียตัวอีก นะหลง จะบวชก็เดี๋ยวเขาเอาเมียเองได้เว้ย ไม่บวชตรงเว้ยเฮ้ย จะอยู่ทุกข์ต่อไป ก็รู้ว่ามันเป็นโรคบ้าเนี่ยมันโรควังกังวลวิตกห่วงห่วง มันไม่เคยเข้าใจเราตามเป็นจริงอ่ะถ้าจะมันก็เป็นอย่างนี้ มีก็ดูมันแสดงไปเราก็แสดงไปต่างคนต่างแสดงไป ไอ้โรคภัยไข้เจ็บทางใจเนี่ย จะเว้นชั่วขณะชั่วโมงหนึ่งไม่มีเลย เดี๋ยวก็ห่วงเดี๋ยวก็ห่วงเดี๋ยวอะไรอาวรณ์เดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็โมโห เดี๋ยวก็ เจ้าแง่แสนงอนน้อยเนื้อต่ำใจ ตรมใจตรอมใจ หดหู่ในใจห่อเหี่ยวในใจรำคาญในใจเบื่อหน่ายในใจ นี่โรคร้ายที่สุด เป็นทุกคน ไอ้หน้าไหนที่ไม่เป็นเป็นไม่มีเลย มีพระอรหันต์พวกเดียวที่ไม่เป็นพวกเราต้องเป็นหมดโรคใจต้องเป็นทุกคน แล้วหาหมอที่ไหนมารักษา พี่นุ่น ไม่มีหมอรักษา หมอก็หวงก็หวงคนป่วยคนไข้จะได้เงินมากูยอมทุกข์ถูกคนไข้ด่าว่าถูกญาติคนไข้ด่าว่านู่นนี่หมอก็ทนทุกข์ ทนเอาเพราะอยากได้เงินเขาเนี่ย หมอก็เป็นทาสของตัณหาคือเงินหมอก็เป็นโรคใจ โรคใจโรคหวงโรคห่วงโรคอยากถ้าหมอไม่อยากก็ไม่ต้องไปเป็นหมอรักษาโรคไง อยากเรียนอยากเป็นหมออยากได้อยากได้เงินอยากร่ำอยากรวยอยากมี หมอก็ส่งลูกให้มีระดับเรียนสูงสูงเรียนต่างประเทศเรียนในประเทศจะได้มา สืบทอด หมอเหมือนพ่อมันไม่เอาบ้าใหญ่คนนี้ หมอก็เป็นโรคบ้า บ้ามีระดับ บ้าวุ่นวาย โรคนี้เลยเป็นทั้งประเทศเลยคนนี้เป็นโรคประสาททั้งประเทศคนนี้ เลยไปไหนมีแต่คนเป็นประสาทคนนี้อยู่ประสาทคนละหลังละหลังบ้านนึงอยู่ประสาท อยู่ปราสาทละหลังเดี๋ยวก็ถูบ้านเดี๋ยวก็เช็ดบ้านเดี๋ยวก็ยักเยื่อยักย้ายบ้านเป็นโรคประสาท อยู่ปราสาทคนละหลัง แล้วเมื่อไหร่จะหายทีอ่ะ แต่ก่อนก็เลี้ยวบ้าเคยได้ยินไหมนะเลี้ยวบ้า บ้าแล้วว่าเลี้ยวบ้า แต่หารู้ไหมทุกคนเป็นเลี้ยวบ้าหมดทุกคน โรคบ้าสมบัติ โรคบ้าหน้าตาโรคบ้าเกียรติยศโรคบ้าชื่อเสียง โรคบ้าอยากให้เขาว่าดี โรคบ้าหวงห่วงโรคบ้าหึง โรคบ้าอะไรอาวรณ์ เป็นมาไหม เดี๋ยวยังจะขำเพราะว่าโรคนี้ก็รู้ว่ามันเป็นพอมันเป็นปุ๊บมันก็หายเป็นน่ะ เพราะเรามันเป็นบ้ามันก็ไม่บ้า ถ้าไม่รู้เป็นบ้ามันบ้านะเพราะไม่รู้ตัวมันถึงบ้าถ้ารู้ตัวมันก็ไม่บ้า โรคบ้ารักษาง่าย โรคบ้าจิตใจเนี่ยรักษาง่ายพอรู้ว่ามันเป็นอ๋อไอ้นี่เป็นโรคบ้า บ้าสมบัติบ้าหวงบ้าห่วงบ้ายึดบ้าถือบ้าหลงบ้าแบกบ้าหามบ้ากังวลบ้าวิตก บ้าไปเก็บของเก่าเข้ามากินเสียงเก่าเข้ามารูปเก่าเข้ามาขยำเล่น บ้าเล่นขี้ เล่นขี้เล่นเยี่ยว ขี้เก่าๆ ขี้ตลบตะแลงขี้ตอแหลขี้โกหกพกลมขี้ด่าขี้ว่าเก็บมากินเนี่ยอ๋อนี่เป็นโรคบ้าไปเที่ยวเก็บขี้เข้ามากิน เห็นอย่างนี้มันก็หัวเราะเยาะไอ้ตัวที่เก็บเด็มึงเก็บไปเนอะกูไม่เก็บกับมึงดอก มึงถือไปเนอะกูไม่ถือกับมึงดอก มันก็เลยสบายตรงที่ว่ารู้ว่าเป็นโรคร้ายไปติดเชื้อ เหมือนกับไอ้ที่โรคภัยไข้เจ็บ ที่มันเป็นอยู่เนี่ยไปติดเชื้อบ้าเนี่ย ร้ายยิ่งกว่าโควิดอีก โควิดติดเป็นบางคนแต่เชื้อบ้านี่ติดทุกคน แต่ไม่มีใครคิดว่าเป็นเชื้อบ้านี่นะ เชื้อบ้าอะไรที่ว่าเรียกบ้า รู้จักไหมนางเลี้ยวบ้า อยู่ไม่รู้รู้จัก เพราะนั้นรถเลี้ยวเข้ามาหาเราเนี่ยเราก็เป็นโรคเหมือนกัน โรคหวงโรคห่วงโรควิตกโรคกังวลพอรู้มันห่วงอะไรห่วงอะไรอะไรโจเจ้าห่วงอะไรถามว่าเจ้าห่วงอะไรห่วงอะไรถึงอะไร และสิ่งที่เจ้าห่วงเจ้าห่วงมันจะอยู่กับเจ้าตลอดหรือ เจ้าห่วงน่ะ เจ้าน่ะเป็นทุกข์เพราะห่วง เจ้าทำไมละบ่วงห่วงอะไรเสียได้ เอาคอไปติดห่วงเขาไปบ่วงในพลานเข้ารัดคอเอาดี ห่วงรักห่วงชัง ห่วงเครียดแค้นห่วงน้อยเนื้อห่วงตามใจ ติดห่วงบ่วงอะไร ปลดห่วงได้ ก็หลุดจากอะไรแค่นั้นเอง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสินจังทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง มาถึงโควิดก็ดีเหมือนกันเลยสงกรานต์ไม่หนวกหูมากหมาเหมือคงไม่ดิ้น ไม่ชุดชุดตะไลตึ้มต่ำต่ำ